เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับในการ ที ดี เอ็กซ์ บี แซด นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปดราม่าของพี่ RUOK กับบาวันกันนะครับ ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นยังไงนะครับ บอกเลยครับว่า ผมนะครับจะมาสรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับผมดูก็ใครดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ จะไม่กดไลค์คลิปนี้หรือไม่กดติดตามคลิปนี้ผมก็ได้นะครับนะ ก็ขอแค่ดูคลิปนี้ให้จบก็พอนะครับ แล้วผมขอบอกก่อนนะครับว่าช่องผมนะครับจะทำเป็น แนวรีวิวกิจกรรม Free Fire นะครับ เช่นอย่างถ้ามี กิจกรรมสอนหาโทเค็นอย่างนี้นะครับ กิจกรรมหาของฟรีและของฟรีเงี้ยผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับ ก็ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าช่องผมจะเป็นแนวนี้นะครับนะ ก็จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอบอกเลยนะครับว่าโคตรพีคเลยนะ ก็คดีเมื่อวานนี้คือแบบโคตรเดือดนะครับผมนะถ้าใครที่ติดตามคือแบบเดือดจริงนะครับ แบบโอ้โหแบบ เดือดจัดแบบเต็มเต็มเฟซผมอะเอาง่ายๆนะครับผมนะ โอ้โหแบบสุดจริงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงไปกันเลยครับผม นี่นะครับผมก็ได้ไปเจอของนั่นโหพี่บาวันมานะครับผมเขาบอกว่าผมก็แค่ปั่นพี่ปื้มเองนะครับ จริงจังกันเกินโดขอบคุณติดตามเพิ่มขึ้นเลยนะครับ จาก อ่าหกหมื่นห้านะครับผมนะ ก็แบบโอ้โหแบบประเด็นดราม่านะครับผมทั้งคนในแคนทั้งคนรู้จักผมผมขอโทษครับ ผมไม่มีอะไรทำผมนอนน้อยที่ปั่นนะครับ คือแบบโอ้โห แบบพี่บีมจริงจังมากนะครับ แบบ อ้าวพลิกเฉยนะครับ แบบหม้อแกงใหญ่เลยอย่างนี้เลยนะครับ แบบโอ้โหแบบโอ้โห ก็แบบ ยู เค บอกว่าเล่นแรงเกินนะครับ แบบคิดถึงพี่ชายเฉยๆนะครับ แบบโอ้โห ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าครับ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะหยอกเล่นกันนะครับ พี่อินดาร์นะครับผมผมลองไปหาแฮชแท็กบาวันมานะครับ ก็แบบ พี่อินดาร์นะครับ แบบพวกพี่ RUOK ก็ลบของด้านโพสต์กันแล้วนะครับผมอาจจะแบบเคลียร์กันลงตัวแล้วนะอาจจะกลับมาเข้าใจกันแล้วนะครับ กลับมาเป็นพี่น้องกันแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับ สรุปว่า พีจัดนะครับ เจอแกงหม้อใหญ่ไปนะครับผมโอเค ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครติดตามพี่ยูเคกับบาวาอยู่นะครับ ตอนนี้เขาก็กลับมาคืนดีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็ไม่สามารถเข้าส่องโปรไฟล์พี่เขาได้นะครับแล้วผมอัดเข้าไปเนี่ยภาพมันจะตัดเป็นสีดำนะครับผมโอเค ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้อยู่ก็ทำการนะครับ เข้าใจกันได้แล้วนะครับ ว่าเขากลับมาคืนดีกันแล้วนะครับคุณนนท์คนคน <laughs> ครับโอเคก็คลิปนี้ไปแล้วครับ